ไปกินมาได้อะไรอ่ะ
<laughs> ไอ้บอทำอะไรเนี่ยบอ คุณเป็นใครครับผม
เจ้าของร้านครับ
เฮ้ยอันนี้คุณกำลังหาคนอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้
ใช่ครับ
คิดถึงบรรยากาศเก่าๆตอนเล่น SCP-3008 กับตะวันไม่มีไอดนนะวันนี้มากับดนกับน้องตะวันนะครับพากย์เสียงเหมือน TikToker จังเลยวันนี้ทำเสียงสูงๆดีกว่า เอาจริงก็ได้คือผมเนี่ยไม่มีอะไรทำนะครับในวันจันทร์บ่ายโมงครึ่งเนี่ยผมก็เลยส่งเซิร์ฟวีแล้วปล่อยให้ทุกคนเข้ามาซึ่งก็มีเด็กเข้ามาเพียบเลยไม่พากันไปเรียนหรอวะพวกผมก็เลยทำการลงโทษนะครับในการสร้างคุกมาขังเด็กหนีเรียนแล้วก็เอา SCP-308 เนี่ยล้อมไว้เตรียมกินบุฟเฟ่เฮ้ยแกมีมาจากไหนเนี่ย
เออครบแล้วครบแล้วพี่ได้ครบแล้วครบแล้วพี่ได้ดึงผมไปพี่ ดึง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 ผมดึงผม
ไม่โดนก็อยู่นั่นแหละ
เอาเอ้ยน้องช่วยพี่ด้วย
แต่อะไรไม่ได้ด้วยเนี่ย
เฮ้ยเขาโดดออกกันเนี่ยพี่น้องเขาโดดออก
เฮ้ยเขาทำไงวะทำไมเขารอดจากกรงเราตามที่เห็นครับแผนพังมีเด็กกระโดดออกกรงได้ไอ้ตะวันเนี่ยก็ทำการขยายกรงให้ใหญ่ขึ้นทำให้ไม่มีช่องให้กระโดดหนีและถามว่าทำไมพวกน้องๆเขาเนี่ยถึงไม่เอามือขยับไอ้กรงนี้ออกจริงๆแล้วผมใช้เซิร์ฟวีนะผมใช้คำสั่งไม่ให้ทุกคนเนี่ยหยิบจับอะไรได้เลยและไอ้ตะวันนะครับเพชฌฆาตของเราเนี่ยก็ทำการเสกพนักงานอีเกียที่ผมไม่เคยเห็นมันหัวโล้นมันน่ากลัวมากและโหดด้วยเราจะฆ่าเด็กไงทีเนี้ย
แค่เราเอากรงออก คุณต้องรีบขึ้นมานะครับคุณแท้
ไอ้ตัวเอากรงออกเร็วเอากรงออกเลยพี่จะดูบรรยากาศข้างในแล้วไอ้โดนดึงพี่ออกเอากรงออกเอากรงออกถ้าเราเอาออกตอนมันกลางคืนลบเลยเอากรงออกมันจะค่ำแล้วเนี่ยออกนั่นแหละ
ลงไปนะ
เอาพี่ขึ้นไปเอาพี่ขึ้นไปดิ
น้องจอดได้ไหมอะ
สวยดูบรรยากาศนะครับ
ว้า
น้องก็ออกได้น้องก็ออก
ผม
เฮ้ยเด็ก
ได้พี่
เฮ้ย
เขาออก
แท้
no
แล้ว
ไม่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 
โอ้
จีจี
โหพี่แท้
ฮะ
ผมมีอีกทางหนึ่งนะ
ทำอะไรวะ
ผมดึงทุกคนลงไปเลยลงไปทั้งหมดเลย
แล้วพี่อะ
พี่ก็ไปสิครับ
พี่ก็จะไปสิเอานะพร้อมนะโอ้โอ้
หนึ่งเอาเลยเอาเลยตะวัน
ไป
โอ้
โอเค
ไหนอะ
ยไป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 
เด็กเข้าไปโรงเรียนอยู่เดียวเด็กมาฆ่า
มันมีเด็กรอดมีเด็กรอดเต็มเลย
เฮ้ยทำไมมันมีคนรอดวะ มันเป็น
ผมก็รอด
น้องก็ขึ้นมาทันอ่ะน้องก็ขึ้นมาทันอ่ะ
ไปได้ไง
ผมไม่ตายเลยอะคนเลือดไม่ลดเลย
นี่ขนาดพี่ปรับอันนี้นะเว้ยอุ้ย energy ไม่พอ อุ้ยตาย
อะไรคุณตายได้ไงน่ะ
โอ้โหน้องเขายังรอดเลยพี่
อ๋อ โอ้น้องเขารอดเต็มเลยเนี่ย
เอาจริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่เอ้ยเดี๋ยวผมพิมพ์บอกนะครับพี่แท้ไม่รอด
จริง
ตามเคยครับผมตั้งใจมาแกล้งคนอื่นโดนเองแถมไอ้ดนเนี่ยเวลามันพูดอะไรเนี่ยมันพูดเหมือนมันไม่รู้ว่าผมเนี่ยรู้สึกเฟลว่ากำลังแกล้งคนผิดพลาดมันจะไปพิมพ์บอกคนอื่นทำไมว่าพี่แท้ไม่รอดเฮ้ยพวกผมเนี่ยก็ได้ทำการเปลี่ยนแผนนะครับผมกลายเป็นว่าเรียกน้องๆเนี่ยที่กำลังแอบคูเล่นใต้โต๊ะเนี่ยมาช่วยกันสร้างบ้านผมอยากดูเหมือนกันว่าถ้าผมขโมยลูกหลานเขามาแล้วมาสร้างบ้านช่วยกันเนี่ยบ้านจะออกมาเป็นหน้าตายังไงไม่รู้อะลูกใครหลานใครอะในเซิร์ฟเนี่ยช่วยกันสร้างบ้านครับผม <laughs> อะไรเนี่ยบอกว่าแมวน้ำอะ
ใช่มันคือแมวน้ำ
โอ้
จอยไซเคิล
มืดแล้วโอ้ยคืนแดงคืนแดง
เฮ้ยมืดแล้ว เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วตอนปิดดิปิดดิ
เฮ้ย ไหนมันอยู่ไหนอะผลักช่วยกันได้มันผลักช่วยกันได้ต
เฮ้ยั
วนี้เหรอมาตัวเดียวนี่ ผลักลงไป เผาลงไปปิดรูด้วยคนนึงปิดรู
ถอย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 ผมปิดเอง
แล้วพนักงานอะไปยัง
อยู่บนหัวเราเนี่ย
<laughs> ไล่มันลงไป ลงไป เฮ้ย ตกใต้ตกใต้
โอ้โหพี่แท้
โอ้เสียเสียเสีย
เปิดประตูต้อนรับพี่ด้วยเปิดประตูต้อนรับพี่ด้วย เสียงพนักงานมันเยอะมาก
โอ้พี่ มันตามพี่แดงเป็นร้อยอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้
ช่วยด้วยช่วยฉันที ช่วยด้วยทำทางที่เอาไว้
เข้าไม่ได้
เออ
สไลด์เข้าได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย
โหลเด็กจะตายกันแล้วบาย
เฮ้ยเต็มเลยเนี่ยแล้วทำทางขึ้นสองทางปะวะ
เด็กตายเต็มเลยพี่นะ เด็กตาย เด็กตาย
รอสว่างน้องเดี๋ยวพี่ช่วยเฮ้ยพี่เข้ามาได้แล้ว เรียกได้ว่าผ่านไปคืนแรกที่เริ่มการสร้างบ้านเนี่ยก็เจอคืนโหดคืนแดงเลยนะแต่ละคนเนี่ยก็มีหน้าที่นะเช่นน้องคนนี้ก็หาอาหารใช่ไหมเพราะว่าเป็นแมงมุมไงส่วนไอตะวันก็สร้างทางเข้าบ้านแบบแปลกๆนะต้องทำการวิ่งและสไลด์เข้าไปและพวกเราก็ได้ทำการไล่ SCP ลงจากบ้านเราไม่รู้เอาลูกใครมาบ้างเนี่ยตกแต่งมั่วตัวไปหมด <laughs>
โอ้โหดูดิไม่ตรงเลยสักอันอะ
แต่ละคนมีความคิดไม่เหมือนกันสักคนน่ะเนี่ยอย่างแก้มไออีเนี่ยก็กำลังสร้างกำแพงเนี่ยขอบเขตเราจะใหญ่กันไปแล้วบ้านเราอ่ะเฮ้ยเขามีเสื้อสมชายด้วยนะเว้ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เลิฟสมชายเนี่ยไอ้โดนใส่อะไรเนี่ยมันบังเสื้อไปหมดเลยเนี่ย
ไม่บังนะ
<laughs> มันไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย
ช่วงนี้ผมหนาวพี่
นี่เขากำลังทำขอบเขตกันแล้วเนี่ย
จริงทุกคนช่วยกันแล้วคุณทำอะไรครับ
เอายืนดูบรรยากาศครับผมเสียบรรยากาศก็ผมออกไปหาข้าวได้
โอเคครับ
ไอ้ดอนมันกำลังทำทางเข้าเนี่ย test ดิ test ระบบ
มันยังขึ้นไม่ได้
ไอ้ดอนมันที่ทาง ระบบความปลอดภัยไอ้ตะวันอะไม่รู้กัน
โล
ถอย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 
ใคร
ใครจะพังครับไม่ใช่นะ
แต่ก่อนน้องๆพี่กำลังสร้างใหม่ถ้าคนอยากเข้าอยากเยอะอะผมสร้างวางไม่ได้อะ
ตะวันต้องออกก่อนต้องเอาออกก่อนน้องเขาเข้ามาไม่ได้บางเดินโทรศัพท์มันสไลด์ได้ปะเนี่ย
ได้
โอ้แมงมุมมาเต้นกังนังสไตล์ต่อหน้าพี่เนี่ยนี่ทางขึ้นฉุกเฉินของพวกเรา พี่กำลังทำตัวมีประโยชน์อยู่นะเนี่ยทางขึ้นฉุกเฉิน
ผมเอาน้ำกลับมาหามาให้เด็กแล้ว
เอาอันนี้แหละแล้วทางขึ้นฉุกเฉินเราก็
แล้วจะสไลด์เข้าไงน่ะ
ไปกดซีดิ
มันสไลด์ไม่เห็นเข้าเลย
เข้าได้ ทำเป็นเปล่า เนี่ยยังเข้าได้เลยเห็นไหม
ดนทำเป็นเปล่า
ครับน้อง มันสไลด์ออกไม่ได้ครับ
อะไรออกได้
คุณ
ตัวพี่มันใหญ่เนอะดีน้อง
ไปเถียงเนี่ยคุณไปเถียงพนักงานระดับความรักษาความปลอดภัยเราเนี่ย
อ่ะดูไปดูพี่อ่ะพี่ดูผมนะอ่ะผมก็ออกได้นะดูนะ
ฉันขอโทษ
เนี่ยดู ออกได้พี่โดน
ไหน
ให้พี่แท้ลองดูให้พี่แท้ลองดู
พี่วิ่งไม่ได้เลยแย่งข้าวแย่งน้ำเด็กกินก่อน
พี่แท้พี่แท้พี่แท้โอ้โหหมดแล้วเนี่ย
กินก่อนครับ เฮ้ยพี่เผลอกดเตะขวดน้ำอ่ะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวคนมาเฮ้ยมันเข้าไม่ได้
ฮะ
เฮ้ยมันเข้ามา
อ้าวก็ตายหมดดิ
มันโดดออกมาเต็มเลย
ก็อร่อยเลยดิ บุฟเฟ่เลยดิดูมันโดดไอตัวนี้มันโหดจังว่ามันวิ่งเร็วมากไอ SCP ที่ตอนเป็นคนเสกขึ้นมาตอนอยู่ในคุกอ่ะดูมันโดดดูมันโดดดูมันวิ่งดิ
จริง
พี่จะตาย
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 ตอนนี้ทุกคนตายหมดทุกคนตายหมดทุกคนตายหมดพี่แล้วทุกคนตายหมดทุกคนตายหมด
แอบ พี่แอบอยู่
บาลาจ้า
ฉันแอบดูทุกคนผ่าน รูไม
ถ่าย้ไปนั่นถ่ายไปนั่นถ่ายถ่ายถ่าย
อุ้ย อุ้ยพี่กระชาเขาจะตายแล้วน่ะเฮ้ยใครมาแอบอยู่กับพี่วะเซียพี่ยี่อยู่นิ่งน้อง อย่าบอกใครเราไม่มีอาวุธต่อต้านเลย
เจ้า
ไอ้ดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนึกว่า SCP
โอ้โห SCP
มันพุ่งตรงเอาอันนี้ SCP นี่
มันไม่ตีเราอะ
ผลักมันลงไปเอามันลงไป เอามันลงไป ไอ้โดนออกจะกดคลิกซ้าย เออมีคนผลักแล้วเออเฮ้ย
เอาผักได้เหรอ
ฮะ ทำไม SCP บนหัวแกไม่อีอ่ะก็ว่าอยู่เนาะเขาไม่ขยับอุ้ยโดนกระทืบแล้วน่ะ
ไปช่วยน้องเขา
เตะเตะไปเตะลงไปอุ้ยพี่จะตาย
ไปโดนผมล่อมาโดนล่อโดนล่อพี่โดนพี่โดนพี่โดนล่อดิ
เรามีกล่องพยาบาลหรือไม่ เรามีไหม
พี่แดวิ่งมาริมพี่แด มาพิมพ์แล้ว
เอ้ย อะไรเนี่ยเราช่วยกันผลักเออไล่ออกไปบ้านเราไล่ออกไป
เอาพี่แดกลับมาบ้านถูกเลย
เฮ้ยทำไมสไลด์เข้าไปแล้วมันติดกำแพงวะระบบความปลอดภัยเปลี่ยนเหรอไอ้ตะวันมันอุดกำแพงเหรอ
ถูก ถูก
โอ้น้องเขาจะเข้าไปบ้านเลยโดน SCP ตีตายเต็มเลยตะวัน
มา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 โหเอ้ยเมื่อกี้มันเข้ามาได้ไงก็เลยอุดไปก่อน
เฮ้ย ตายแน่เลยวะ โอ้ยขาก็หักเฮ้ยทางเข้าฉุกเฉินบ้านเราไงบันไดอุ้ยน้องเมมโมไรเขาอัน ไอ้โดนล่อมาทำไมเนี่ย
โอ้ยเป็นไงเราเจอคนเป็นงาน
ดีแล้วไฟไอ้ที่โดนวาดสวยๆอยู่ไหนโอ้ย
เนี่ยมันคือไฟกดไอ้ก้อนกลมๆเนี่ย
ไหน
เนี่ย
เปิดได้เหรอ สีส้มอ่ะ
อันนี้กลมๆของตะวันไอ้อันนี้ของผม
เปิดเป็นสีส้มได้ไหม
มันเล่นโบไม่เอาเลย
ไม่ได้ อันนี้มันคือเรนโบว์พี่เด้อ พี่จะตาย พี่จะตาย ทำไมกลางคืนมันนานจังอะ
มันหมีคืนห้าคืออะไรอะ
วันแล้วนะ
มันหมีคืนห้า
What
ใช่หมีไอ้ไฟในเฟดดี้หรือเปล่า
ดูประชากรเราได้เหลือเท่าไหร่เนี่ยไอ้พวกแอบคูเล่นเกมใครจะเอาน้ำไหมเฮ้ยน้องคนนี้ใจดีจังเลยอะเราแล้วพี่ก็เข้ามาแย่งแก้วยี่
เร็วมาก
<laughs> มาเอ้ยคนนี้เขาใจดีมากเลยเขาออกไปหาอาหารวะเนี่ยสมแล้วที่เป็นแมงมุมเข้าไปหาอาหารให้ทุกคนด้วย โอ้ยข้ามอีกแล้วข้ามอีกแล้วข้ามอีกแล้วอันนี้คือไฟไนท์ไหมตะวัน
ถูกต้องที่สุด
เนี่ย
โอ้มืดจัง
มันคือบอกขึ้นไฟไนท์
ไฟไนท์เหรอเราต้องหรือเรา
หมีคืนห้า
ไม่แล้วมีน้องเขาอยู่ข้างล่างเนี่ย
ต้องไปหาวะ ไหน
อ๋อไม่ต้องคืนต่อไปต้องคืนต่อไป
น้องเขาแอบคูเล่นเปล่าเขานิ่งไปแล้วอ่ะ
โฟร์แอนด์เฟรดดี้
หมีคืนห้า
เฮ้ย skip ไปอย่างนี้เลยโอ้ย ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเหรอ
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โดนจับแก
ว้าย อะไรอะ
มันจะมาแล้ว
ไฟนั่นกำลังจะมาเฟรดดี้
เฟรดดี้
ไหนอะ
ไม่ตกใจเท่าฟ็อกซี่มันคืออะไรวะฟ็อกซี่อุ้ยคลังเสบียงเอา
อุ้ยของอิ่มเลย
ยา เราอุ้ยอะไรอะเสียงได้ยินเสียงปะ
อุ้ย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 พี่มันมา
อุ้ยมันมาอย่างนี้เหรอมันมาอย่างนี้เหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่โดนจิ้มพี่โดนจิ้ม
อุ้ยมันฆ่าเลี้ยงตัวเลย
ผลักไปได้ด้วยผลักไปได้
หาที่กำบัง หาที่กำบังเอานะพี่แอบอยู่คลังเสบียงกับน้อง <laughs> โมไลดีกว่าว่าจัดอะไรเข้าเนี่ยตรงเนี้ยแกพี่เขารู้วิธีหลบ
แก้วยี
SCP เปล่าวะรอบที่แล้วเขาก็ยืนนิ่งๆตรงนั้นน่ะมันก็ไม่ตีเว้ย
เออผมว่าเขาน้องเขากำลังจะตายน้องเขากำลังจะตายพี่แด้
หรือตีวะ
ผมจะเสียสละผมจะเสียสละโดนลงไป
ไอ้หนูตัวใหญ่ๆมันเวลามันแอบอยู่มุมน่ะโคตรน่ากลัวเลยอ่ะเลือดก็น้อยเดี๋ยวพี่เอายามาให้น้องไปน้อง เฮ้ยทำไมกลางวันแล้วมันเจ้ากลางวันแล้วมันเป็นกลางคืนอีกรอบวะ
อุ้ย
อ๋อไม่ใช่มันเมื่อกี้คือกลางเมื่อกี้อะคือกลางวันถูกแล้ว
พี่จะเอายาให้น้องเขาตุย พี่จะเอายาให้น้องเขาแต่ SCP มันเกิดพอดีเฮ้ยซาตินจะตาย ช่วยกัน ช่วยกันเว้ยโอ้ยฉันจะเป็นฮีโร่เองฉันจะรอลงไฟฉันจะรอมันลงไฟว้ายตอนบอกกลางวันเลยฮีโร่กำลังจะเกิดเลย โอ้
ตอนให้ฮีโร่เกิด
พี่ตายฟรีเลย โอ้ย
<laughs>
ฮัลโหล รอดกันทุกคนรอดกันทุกคนโอ้ยน้องคนนี้เขาจัดเสบียงอาหารเราโหดมากเลยดน
จริงแต่น้ำจะหมดละเดี๋ยวผมไปหาน้ำมาให้แป๊บนึง
จัดอย่างสวยอะ่ะส่วนไอตะวันอ่ะผมอธิบายให้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยทำหน้าที่อะไรไอตะวันเนี่ยทำระบบความรักษาความปลอดภัยที่ปลอดภัยเหลือเกินสำหรับมนุษย์
<laughs>
อ๋อตรงนี้คือห้าม SCP ไต่ขึ้นอ๋อก็เลยสร้างหลังคาเป็นแบบเพิงหมาเหงียนตรงนี้
ใช่ ถูกถูก ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือมีตุ่มอันนี้ไว้ให้กระโดดขึ้นตรงนี้อย่างกับเด็กเขาจะรู้คนเล่นในโทรศัพท์เขาจะโดดได้เหรอ
เดี๋ยวได้เนี่ย
เมื่อตรงนี้เพิงหมาเหงียนตรงนี้วิ่งมาทางลาดชันของเรา เพิงหมา
แล้วใครปิดตรงทางแหมแบบ
หัวอะไรตกลงมาวะ
หัวเด็กพี่แดงหัวเด็กหัวเด็กหัวเด็กช่วยด้วยเด็กหัวหลุด
เดี๋ยววิ่งมาตรงนี้สไลด์ปื๊ดเข้ามาโอเค
น้องแฮมสเตอร์เขาสไลด์ไม่ได้นะเขาอ้วน
น้องเขาจัดสวยมากเลยอะตรงนี้น้องเขายังอยู่ตรงนี้อีกเนี่ย
ผมรู้สึกผิดที่เอาน้ำไปให้น้องเขาเยอะเกินเขาจะเลี้ยงไม่หยุดเลยนะ
<laughs> นี่น้องน่าจะที่บ้านทำขายของชำวะเนี่ยห้องน้ำเรามียังเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวผมไปทำห้องครัวแล้วนะ
เดี๋ยวทำห้องครัวนะพี่จะบอกแกอีนะว่าพี่อยากได้ห้องน้ำ
น้องเขาบอกอยู่ไหนครับหลงคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยมีลูกโป่งด้วยเหรอเอาแม่งไหนอ่ะของใหม่เหรอ
ผมว่านะแอบเล่นกับครูหมดแน่อะมีแต่โทรศัพท์อะเอาคอมสามคนอะ
จริงอันเนี้ยจริง
อ๋อนี่ไงมีสัญลักษณ์บอกเนี่ยน้ำมาแล้วโอ้น้องเขาหลงทางเพราะไปหาน้ำเว้ยเนี่ยตรงเนี้ยน้องเข้าน้ำมาไว้ตรงสไลเดอร์โอ้แล้วทุกคนมาลุมทุกครั้งเลยที่น้องเข้ามา
เฮ้ยมีคนทำโซนนั่งเล่นด้วย ดูวิว
ไหน
ฝั่งนี้เนี่ย
เอ๊ะพี่บอกแก้วยี่ไหมพี่อยากได้ห้องน้ำ
ผมซื้อไอติมมาให้เด็กกินนะพี่แท้อ่ะ
<laughs> ดีดีดี
พี่แท้กินจุไหมเอา
โอ้ยจัดโต๊ะไว้ให้เด็กไอ้น้องคนนี้ก็จัดอาหารก็คือตอนนี้เราเริ่มอยู่แล้วละต่อจากช่วงแรกนี่ก็คือเละเทะนะช่วงแรกนี่คือไปไม่เป็นเลยมันดูสัญลักษณ์ได้บนหัวว่ามีใครเล่นอยู่ในคอมปะไม่มีเลยอ่ะเอ้ยมีเอาอันนั้นไอ้ดนนี่หว่า
ผมเองครับ
แต่ละคนแบบแอบคูเล่นกันทั้งนั้น เล่นบนรถวะเนี่ยระหว่างกลับบ้านวะเนี่ย
ยังไม่กลับหรือเปล่าพี่
ยังไม่เลิกเลยพี่
เออ
ตอนนี้กี่โมงบ่ายสองอุ้ยตรงนี้ใครทำอ่ะสวยยังอ่ะ เนี่ย พี่อยากได้บ้านทรงเนี้ยสวยเนี่ย
น้องคนนี้ไงน้องคนนี้ทำ
เป็นมุมโอ้โหสวยสวยสวยมุมนี้สวยมาก
memorize memorize
ซุกิยากินี่เหรอห้องน้ำพี่นะที่พี่อยากได้อะ <laughs> ตอนมานั่งดินั่งดิเป็นไง โอ้เฮ้ยไอระบบเข้าบ้านของไอตะวันเนี่ย
อะไรพี่
<laughs> เข้ายาก
มืดแล้ว
ตั้งอ่ะ
มะนาวมันทำอะไรได้วะน้องเก็บกินดิ
เปรี้ยว อาจจะทำให้ตื่น
ไอ้โดน
ผมว่าใช่
มะนาวคือเปรี้ยวเอ้ยจะสว่างแล้ว โอ้โห
เก่งมากทุกคน
เดี๋ยวกินมะนาวดิของดีคืออะไร อ๋อมันบวก health บวก energy อ๋อถ้าอยากจะใช้เมาส์แบบสะดวกกดตัว G เว้ยไม่ต้องทนอะไรละกด G เปิดกระเป๋าได้ใช้เมาส์เลย
เพิ่งรู้เหรอ
เฮ้ยลองสไลด์ลงมาบนบ้านดูโคตรเร็วเลยเหมือนสไลเดอร์เลย
ห้องน้ำนี้
โอ้โห
ช่างโรแมนติกเหลือเกิน
ในห้องน้ำมันมีคนหลงทางมันเนี่ยเช็คพี่เป็นคนตามหาคนหลงทางพี่แท้ดึงผมไปหน่อยซิลลี่ฟูอ๋อซิลลี่ฟู ซิลลี่ฟู ปันโอเค ดึงมาแล้ว ไก่เนี่ยนะ <laughs> จีเส้นจริงๆเลยว่ะไอ้ดอนมันไม่ใช่ตัวละคร
ไหน
Roblox เลยนะมันไก่อ่ะถ้าเห็นในเกมพี่ก็นึกว่า NPC อ่ะเอาไปให้ตะวันดูดิไอ้ตะวันตามไปนี่ตามไปนี่
ไหน <laughs> จับทอดเลยจับทอดเลยจับทอดเลยพี่ทะ
เลี้ยงไก่ด้วยว่ะ
เลชิเก้นนะ
เลชิเก้น
ทำกรงไก่น้องขี้ไปไม่เหงาเลยขี้แบบรวมกรง กรงไก่ไงกรงไก่ไหนขี้แบบรวมน้องอ่ะโอ้
เป็นไงพี่
ไอที่ไอตะวันว่าห้องน้ำอะไรนะห้องน้ำเซ็กซี่อะไรนะ
เครียดนะเครียดไหม <laughs> ห้องน้ำโรแมนติก
ได้ห้องน้ำก็ได้จริงๆ
อะดูอะดูอะนั่งให้ดูนะสามคนอ่ะ
เอออะนั่งคุยกันดิ talk about โอ้ยไก่ก็
ไอยพี่เอากล่องนมอะมาขยายอะแล้วก็แปะเข้าไว้ข้างใน
ไอ้กรงนั่นนะ
เออ แล้วก็ปิดไว้ข้างบนอะปิดไว้ข้างบนไว้
เอากรงแล้วก็มาวางแปะไว้อย่างเงี้ยให้เขาลงไปฟักไข่ได้อะให้เขาออกเข้าเองได้
<laughs>
<laughs>
พี่ทำกรงไก่ให้จะเลี้ยง เฮ้ยเกมนี้ทำไม่ผิดเวลาพิมพ์อะไรเราดูบนหัวเราจะเห็นข้อความบนหัวตัวเองด้วยเนี่ย พี่ทำกรงไก่ให้พี่จะเลี้ยง เฮ้ยน้องเขาพิมพ์ภาษาอะไรอะตัวไก่อะ เดี๋ยวผมจะใช้แปลภาษาให้นะครับ ซื้อขึ้นเสียงไก่ <laughs> คุยภาษามนุษย์ไม่ได้
เป็นภาษาไก่
อุ้ยฝั่งนี้ใครเป็นคนจัดฝั่งนี้วะฝั่งโซนเนี้ยคือสวยมากเลยนะเว้ยทั้งตรงร้านอาหารทั้งตรงดูทีวีตรงเนี้ยทำไมพี่แท้ถึงจ้องผมแบบนั้นพี่เขาหิวน่ากินไอ้แมงมุมมันจะกินแล้วเนี่ยไอ้คนหาอาหารเราเนี่ยไอ้ตะวันไหนกรงไก่
เนี่ยตรงห้องน้ำ
ไหนกรงไก่นะ <laughs> แมงมุมจะกินเหยื่อนั่นไงมันจะกินกันแล้วเอ้ยมานี่ไอ้กรงไก่มานี่ไก่มานี่ตามมาตามมา นี่กรงไก่กรงไก่นี่กรงไก่ <laughs> กรงไก่ซุ้มไก่ นี่
โอ้โห พอดีเลย
พอดีตัวพอดีเลยกรงไก่
น่าจับไปทอดโอ้โหน้องแก้มอีบอก
ไหน <laughs> ไอ้คนหิวไอ้ตัวนี้เว้ยแต่งเหมือนเกิน
เฮ้ย อีฟูจิร้องไห้พนมมือโอ้
อุ้ยไอ้หนูเราเนี่ยหนูคนงานเจ๋งเจ๋งน้อง
อันนี้ลูกมือผมนะสามคนเนี้ย
ไหน
ลูกมือผมนะเนี่ยคนที่สร้างห้องน้ำด้วยกันสามคนนี้เลย
<laughs> ใครบ้างวะ ไอ้หนู
หนูกับแมงมุมหนูกับแมงมุม
แมงมุม หัวหน้าทีมเป็นแมว
<laughs>
รับไม่ได้รับไม่ได้
มาดูฝั่งนี้เฮ้ยเวลาจะมืด หรือว่าจริงๆแล้วไอ้โดมไอ้ดนไอ้คุณคุมฝั่งนี้ป่ะไอ้ดนน่ะคุมฝั่งเทสดีจัดของน้องเมโมไลท์เนี่ยจัดของซาตินจัดของอยากถ่ายรูปกับพี่แก้มด้วยแต่มันไม่เห็นตัวผมอ๋อหมายถึงว่าไก่อะนะน้องเขาไม่ได้เอาตัวละครหลักมาก็เลยไม่กล้าถ่ายรูปเพราะมันเป็นตัวไก่เหรอ
อุ้ยมืดแล้ว ไม่ใช่มันไม่เห็นตัวพี่มันเป็นมุมมองที่หนึ่งไง
อ๋อมันกระตากกระตากอีกแล้วเนี่ยเขาพิมพ์ภาษาไก่เนี่ยเดี๋ยวพี่ถ่ายให้น้องเอ้าอ่านไม่ได้ <laughs> แล้วก็น้องพิมพ์ภาษาไก่ไงพี่กำลังถ่ายรูปให้น้องเขาอยู่เนี่ย
เปิดน้ำได้ไหมเนี่ยเปิดน้ำได้
ไอ้ดนจะมาเปิดน้ำอะไรไหนไม่มีอะไรเลยเนี่ยเอาล้างไก่ก่อนตรงนี้
เอา ล้างกะล้างล้าง
ไม่มีห้องนอนเหรอนี่ตรงนี้ไงนอกนั้นก็นอนพื้นโอ้ยฝั่งไอ้ดนทำไมมันเจ้าระเบียบกันจังวะฝั่งเนี้ย
เอามันก็ต้องนิดหน่อยคุณเห็นไหมแมวน้ำกำลังนอนอยู่ครับคุณเห็นไหม แค่นี้คุณก็รู้แล้ว
ทุย
เออ
<laughs> ลืมแล้วเหรอว่ามีคนกำลังพากคลิปนี้อยู่ผมไงผมหัดพากแบบ TikToker อยู่คลิปนี้เป็นคลิปย้อนรอยให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นบรรยากาศเก่าๆนะที่ผมเนี่ยได้เล่นเกม SCP-3008 จริงๆผมควรจะพูดประโยคนี้ตั้งแต่เปิดคลิปแล้วผมลืมมาพูดตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> มันมีด้วยเหรอแบบนี้เผื่อคนมาดูใหม่ที่ยังไม่รู้จักผมตอนเล่น SCP-3008 นะคือผมเนี่ยเป็นคนอีสานผมเนี่ยคนยโสธรไอตะวันคนร้อยเอ็ดส่วนไอดนเนี่ยเป็นคนภาคกลางนะครับผมไม่ได้ล้อคนอีสานนะเฮ้ยไก่หายปอบกินไก่ปะวะว่าไก่อยู่นี่ไก่อยู่นี่กระโตกกระโตก
เออแล้วแฮมเบอร์เกอร์ให้น้องเขากินอ่ะ ตาย
ฮะเบอร์เกอร์นะ
เบอร์เกอร์รสแฮมเบอร์เกอร์อะให้น้องเขากินดูให้น้องไก่ลองกินดู
เบอร์เกอร์กินแล้วตายเหรอ
เออเนี่ยไอ้รสเบอร์เกอร์รสเนี่ย
จริงเหรอ
ไก่กินหน่อย
<laughs> พิมพ์นี่ เดี๋ยว
ให้อาหารไก่บอกให้อาหารไก่
ไก่กินหน่อย
อันนี้
ไอ้จอนคุยกับไก่นี่นะ หันมาแล้วกินแล้วกินแล้วเดี๋ยวกินแล้วเบอร์เกอร์รสหรอมันคืออะไรวะ เฮ้ย
กินแล้วตายเลยกินแล้วตายเลย
จริงไหมเนี่ย
จริง
เฮ้ย ได้เวลาทำกับข้าวแล้ว
ได้ไก่ ทอดแล้ว
นี่มันนายพรานตะวันนายพรานแมคโดนัลล์
<laughs>
ไก่ทอดแล้ว
ร้องไห้เลยกดอีโมจิมา
นายพรานไก่ไม่ใช้ธนูใช้เบอร์เกอร์และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศมุมสูงของสิ่งที่พวกเราเรียกกันว่าบ้านนะครับบางคนก็ออกไปหาของซึ่งบางคนเนี่ยก็วิ่งหนีผมเวลาผมเข้ามาใกล้เหมือนว่าผมเป็นตัวอันตรายไปแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนสุดสวยงามให้ feel เหมือนนั่งอยู่บนตึกสูงมองมาที่ผู้คนเหมือนผมเป็นแบทแมนและเรื่องราวต่อไปนี้จะทำให้ทุกคนเนี่ยงงเหมือนผมไอ้ตะวันมันขำกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่คนเดียวกับไก่ของมันเราจะไปหาคำตอบนั้นกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
<laughs> ผมหยิบไม่ได้เอ้า
พี่แกล้งนะครับ
อ้าว บัก ผมให้ไก่ล้างห้องน้ำ
ไอ้โดนลงมาตาย้
โอ
ไก่ล้างห้องน้ำทำไมไปดูดิเอามาดูดิไก่ล้างห้องน้ำอะไรมันวะพี่ไปดูไก่ล้างห้องน้ำกันนะโดนเคยเห็นไหมเนี่ยไหน
ก็ใช้แรงงานน้องเขาจัด
ทีมตอนนี้ทีมในตอนมีใครบ้างนะ
มีหนูอย่าไอหนูกับไอแมงมุม <laughs> แล้วก็ไก่
หัวหน้าทีมเป็นแมวอ่ะ
นี่แหละเออในแก๊งสัตว์แก๊งสัตว์
เย้มาดิมาดิเสียงมาดิเสียงมาดิเสียงมา
เอ้ยกดชักโครกพี่นะ
มันล้างห้องน้ำไก่ล้างห้องน้ำไอ้ตะวันเลี้ยงไก่ไม่ล้างห้องน้ำ โอ้ ลูกทีมไอ้ตะวันแต่ละคนนะเว้ย
ลูกทีมตะวันโหดจัดแต่ละคน
ไปดูลูกทีมไอ้ดนเนี่ยแก้วอีเนี่ยพวกเทสดีอะแต่งตัวที่มันดูดีหน่อยอะ
เนี่ยคืออันนี้คือลูกทีมผมนะ
เวลาเราเข้าห้องน้ำเราอยากกินข้าวไหมพี่
เวลาเข้าห้องน้ำอยากกินข้าว
นี่ไงพี่
โอ้โห
โอ้ย
ไหนโชว์ดิลูกทีมไอตะวันล้างห้องน้ำเป็นไง
เดี๋ยวสั่งกันสั่งกัน
บอกพี่ไว้ว่านายมาตรวจบอกว่าพี่แท้เขามาตรวจ <laughs> ล้างห้องน้ำโชว์พี่มาดูงานพี่มาดูงานไหนไก่น้องล้างห้องน้ำได้จริงหรือเปล่าเตรียมออกข่าวไทยรัฐเลยฮะ <laughs> ก็ไก่ล้างห้องน้ำไงสิ่งมหัศจรรย์
ขอฟองน้ำหน่อยครับ
เฮ้ยล้างห้องน้ำ
ใช้มือ
โอ้โห วันนี้ไก่ใช้มือล้างห้องน้ำไก่ยังไม่มีมือตะวัน
เนี่ยถือแล้วถือแล้วไก่ถือแล้ว
โอ้ยจิกไก่จิกไก่จิกฟองน้ำถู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  เสร็จแล้วครับอัศจรรย์
ไก่จะหนี
<laughs> ไหน
<laughs> อยู่ทางออก
ไก่ไม่อยากอยู่แล้วพี่
ไหนไก่ท้าทางออกเหรอ
หนีไปไหน
ไม่ได้จะไปไหนไก่เอ้ยหิว KFC เลยว่ะ
มันคือตัวเลขอะเลขเลยจากเลขศูนย์
เฮ้ย ไก่ร้องพี่ไก่ร้องไก่ร้องเฮ้ยไก่ร้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ไก่พูดไก่พูด
พี่ไม่มีเสียงพี่ไม่ได้เปิดไมค์
น้องก็ร้องไห้น้องก็ร้องไห้น้องทำใจดีๆไว้
ผมไม่สามารถสื่อสารกับไก่ได้ผมไม่ได้มียาน
โหลน้อง
ร้องน้องอย่าร้องโอ้โหโคตรดังอ่ะแบบเหมือนกายร่างอ่ะเฮ้ยอย่างเงี้ย
ทิพย์อ่ะ ไอ้พวกนี้มันอยู่กับไก่มันคุยกับไก่ได้เนี่ย
ลองแบบร้องโคตรดังอ่ะแบบเฮ้ยอย่างเงี้ย
น้องเขาอยากออกไปข้างนอกแล้วไม่ให้ออกเนี่ย
เออตะวัน
ไอ้ตัวเลี้ยงไก่ไงกลายเป็นไก่เก็บกดแล้วเนี่ยไอ้ตัวมันตกใจไก่ร้อง เฮ้ยไก่ร้องไก่ร้อง ใครก็ตกใจเว้ยไก่พูดได้มาถึงจุดจบแล้วบ้านของพวกเราก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ส่วนน้องๆเนี่ยก็จะหายไปบางส่วนนะเนื่องจากว่าออกไปฟาร์มของและพวกผมเนี่ยก็อยากหยุดคลิปนี้ไว้เองเพียงเท่านี้นะเพราะว่าอยากให้น้องๆเขาเนี่ยกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับเพราะว่าจะเลิกเรียนกันแล้วเราก็จะอำลาไปด้วยภาพนี้แล้วก็ให้ตะวันไปหาเสียงไก่พูดได้มาเพราะผมไม่เชื่อ
ไอ้พี่ดู
มันอยู่ข้างๆปุ่มอะไร
ข้างๆบวก
เฮ้ยไก่ร้องไก่ร้องพี่ไก่ร้องไก่ร้อง
มันคือตัวเลขอะเลข เลยจากเลขศูนย์
อ๋อ
เฮ้ยไก่ร้อง
ได้ละ ไก่ร้องอะไร
เฮ้ย
ไก่พูดไก่พูด
เฮ้ยน้องก็เปิดไมค์พูด
ไหน ใช่เหรอ
เออ
เออน้องก็เปิดไมค์พูด
พี่ไม่มีเสียงพี่ไม่ได้เปิดไมค์
น้องก็ร้องไห้น้องก็ร้องไห้
อย่าร้องอย่าร้อง
มีย้อนหลังไหม
น้องน้องน้องอย่าร้องน้องน้องอย่าร้อง
อโหลอโหลอโหลมารับคนเข้าแก๊งแมวบวมอีอีครับผมสมัครตอนนี้เพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นสมชายกดเครื่องคิดเลขหน่อยดิมันตกวันละเท่าไหร่วะ
ตกวันละ1บาท60 สตางค์เองครับพี่แท้ทำ1 ล้านวันเท่ากับพี่จะได้1 ล้านบาทมูฮ่าฮ่าฮ่า
1 ล้านวัน1 ล้านบาทมัน 2,000 ปีนะสมชาย
แล้วไอ้สองคนนี้มันจะใช้เพลงอินเดียชวนคนเข้าแก๊งทำเพื่อไร